สวัสดีจ้าเซลก้อยคุปตาบรรดุงจ้ามือนีเนาะจ้าก้อยจะพผ้ามารีวิวรถรุ่น40แรงจ้าอาจะผ้าเบิ้งทั้งมือหนึ่งมือสองเลยเนาะจ้าตอนนี้คือมือหนึ่งจ้ามาเบิ้งกันใกล้ๆจ้า018 SP เนาะจ้าเป็นรถขั้นที่เออก้อยจะแนะนำในมือนีจ้ารถรุ่นนี้เนาะจ้า l c 0 1 8 SP จาอุปกรณ์สามอย่างจ้า ก็จะมีใบมีดดันนาแล้วก็พานพ้วนหาโรตารีเนาะจ้าราคาเต็มอ่าราคาสดอยู่ที่6กแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทจ้าหกแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเนาะจ้าอุปกรณ์สามยางจ้าใบมีดพานพ้วนห้าโรตารีเนาะจ้า L4018SP จ้ารถรุ่นนี้ก็คือเหมาะสําหรับลงหน้าเนาะจ้าได้อุปกรณ์สามยางไปเลยอ่ารับรถเพียงหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจ้า ชั่นต่อนีนะจ้านึ่งหมกบาทเท่านั้นจ้าโปรโมชั่นพิเศษเดือนตุลาคมเรานะจ๊ะลูกค้าท่านใดสนใจนะจ้ะโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ก็คืออ่าฟาวมาจับมาจองกันได้นะจ้ะอ่าจองไว้เดือนนี้รับรดเดือนหน้าได้เลยเด้อจ้าหากลูกค้าท่านดบ่ท่านได้พร้อมรับนะจ้ะจะลดรุ่นนี้ก็คือพิเศษกันไปเลยจ้าหากลูกค้าท่านใดนะจ้า าสนใจบริจากใส่คน้นคำห้องกัสิรับลดยู่ที่3มาเปอร์เซ็นต์นาะจ้าคือรับลดใจย,ยู่ทีหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเนาะจ้า<อ>คือบตรต้องใส่คน้นคำหรือว่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นาะจ้ารายละเอียดเบื้องต้นเนาะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาเนาะจ้ากจ็จะขับรถให้เบิรงเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ้งกันจ้า แล้วนะจ้าเดี๋ยวเข้ามาเบิ้งรถมือสองกันว่าจะขับไงขึ้นมือหนึ่งบอมาเบิ้งกันจ้า Come on ท่านใดสนใจรถขั้นนี้เนาะจ้าราคาอยู่ที่430,000จ้ารับรถ u t ่สามหมื0นหาเนาะจ้าเริ่มต้นสาม3มื0นหาจ้ารถปีหกหนึ่งเนาะจ้าใส่งานอยู่ที่1,600ชั่วโมงจ้ารายละเอียดต่างๆคอยสอบถามกันข้ามาหาเซลก่อยเด้อจ้าเดี๋ยวเบิ่งรอบๆขั้นจ้า ลูกค่าสั่างของแล้วนะจ๊ะหมือว่า จอดเรียงอยู่หนาลานเขานะจ๊ะรถมือสองตามสภาพจ้ะนี่คือ40แรงนะจ๊ะมีห้เลือกอีกหลายขั้นนะจ๊ะนอกจากขั้นที่ก้อยคบเห็เบิงเมื่อกี้นะจ๊ะราคา40แสนกว่าบาทด,ดาวสอง0 0 3 0 0สามืนได้จ้ะในช่วงนี้ราคานี้ก็ได้อุปกรณ์หนาหลังนะจ้ะใบมีดดันหนากับผ่านตัวนึงจ้ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดแต่ละขั้นเนาะจ้าสอบถามกันเขามาในส่วนตัวใดเด้อจ้าแอดไลน์กันเขามาใดพิเศษเลยจ้าจ้าอุปกรณ์นาลังจ้าราคาสี่แสนกว่าจ้าดาวสองสามหมื่นเนาะจ้าม่ให้เลือกหลายๆขั้นเลยจ้าตอนนี้สี่สิบแรงมือสองจ้ายังไม่ปรับสภาพจ้ายังตามสภาพอยู่จ้าอันนี้ก็คือรถสี่สิบแรงมือสองเฮ้าเนาะจ้า ฟังทังนี้ก็มีนะจ๊ะทั้ง40 50านะจ๊ะสอบถามมารลยละเอียดกันเข้ามาไหมจ้ะอันนี้คือเบิรงเข้าวๆกันนะจ้ะเนาะแต่ขา้นเท่ากับมีอ่อปีรถชั่วโมงรถจ้าราคาแล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถสภาพรถนะจ๊ะแต่ที่สําคัญคือก่อนทรงเขาจะปรับสภาพให้ใหม่ก่อนทรงทุกขั้นนะจ๊ะรับประกันเนะจ้ะรับประกันกันไปเลยจ้าโอเคจ้า สอบถามกันเข้ามาได้จ้าสนใจรุ่นใดอันนี้ก็คือที่คู่ปตาบันดุงเข้าจา้าจ้ากอยกับผ้าเบิงทั้งรถมือหนึ่งมือสองไปแล้วเนาะจา้ารุ่น40แรงเฮ้านะจา้า ลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดรถรุ่นต่างๆเพราะว่าจะเป็นรถรุ่น B ีรุ่น L รุ่น M รถคุณรถเกียวนาะจ้าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาหาเบอร์ก้อยได้เลยจ้าเบอร์ก้อยจ้า098205 7355หจห้าห้าจ้าอดีไล่0นย์8ก้3านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยได้เยจ้าเมื่อนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะ Thinking about you, and I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. So much love to-